สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เปลี่ยนลูกปืน นี่ครับ เป็นลูกปืน มอเตอร์แอร์นะครับ มอเตอร์โพกระลอกของแอร์ DAIKIN นะครับ อันนี้เป็นแอร์แขวน 30,000 BTU นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า เวลาเปิดแอร์ พัดลมมีเสียงดังนะครับ ผมค้นหาดูสาเหตุมันแล้ว เกิดจาก ลูกปืนมอเตอร์พัดลมกรงกระรอกนะครับ เสื่อมอายุการใช้งาน แล้วทำให้มีเสียงดังนะครับ พอดีผมก็ได้แกะ ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะถอดและเปลี่ยนยังไงนะครับ นี่ครับ ผมก็ได้ถอด เอามอเตอร์ ลงมาและทำการแกะ ลูกปืนให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นการ รวบรัดตัดตอนไม่ให้เสียเวลา นี่ครับ เพราะว่าลูกปืน ตรงนี้มัน นี่ครับ มันเสื่อมสภาพนะครับ ใช้งานเป็นนานๆทำให้ จระบีที่อยู่ในลูกปืนหรือว่าลูกปืนมันเสื่อมสภาพไปครับทำให้เกิดเสียงดัง เวลาเปิดแอร์นะครับ นี่ครับผมก็ เบอร์ลูกปืน ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับ นี่ครับ 6202นะครับ นี่ครับ6202นี่ครับท่านผู้ชมจะดู แล้วจะเห็นมีคราบ จระบีเก่าๆที่มัน หลุดรอดออกมานะครับนี่ครับผมได้ไปสั่งลูกปืนมาใหม่ อันนี้แบรนด์เจแปนเลยนะครับ นี่ครับของเจแปนนะครับ ก็เบอร์เดียวกันนะครับ 6202 นะครับ นี่ครับ Japan จะเห็นแบบลางๆนะครับ เบอร์ก็ 6202 นะครับ นี่ครับ ไหนๆก็แกะแล้ว ผมก็ทำการเปลี่ยนทั้งสองข้างเลยนะครับ ข้างซ้ายและข้างขวาเลยครับ นี่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ส่วนสำหรับ มอเตอร์ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ นี่ครับ ยังใหม่ไม่มี สนิมเกาะนะครับ นี่ครับ ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ สำหรับเพื่อนช่าง สามารถตรวจเช็คซ่อม ถ้าเกิดปัญหาเสียงดัง มอเตอร์พัดลม หรือว่ามอเตอร์ แอร์นะครับ ก็ เอาจุดนี้เป็นสังเกตนะครับ เพราะลูกปืน อาจเสื่อมสภาพนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน มอเตอร์ทั้งลูกนะครับเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ สำหรับเพื่อนช่างที่ทำการซ่อมแอร์นะครับ มันก็จะลดต้นทุนในการ เปลี่ยน มอเตอร์ใหม่นะครับเพราะมอเตอร์ลูกนี้ก็ จะมีราคาแพงอยู่นะครับเพราะ นี่ครับ เมนเพจของมอเตอร์ นี่ครับ เป็นมอเตอร์ AC 220 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับ แหล่งที่มาก็เป็นของ Thailand นี่ครับเราก็สามารถ ถอดและ เปลี่ยนลูกปืนได้นะครับแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ แนวทางการแก้ไข ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนช่าง ก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ครับ ลดต้นทุน ในการซื้อมอเตอร์ เราจะต้อง แกะลูกปืนออก ทั้งสองข้างออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาลูกปืนใหม่เข้าใส่ครับ นี่ครับ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งครับ เพื่อ สามารถเช็คซ่อม มอเตอร์แอร์ DAIKIN นะครับ 30,000 BTU นะครับ ขอบคุณครับ